ทุกคนต้องมีความสุขกับทุกๆเรื่องที่เราเจอ พูดง่ายแต่ทำยากจริงไหมคะ ทุกคนจะบอกว่าครูพูดง่ายแต่ทำยาก วันนี้นะคะ การที่เราอยากที่จะมีความสุขในทุกๆเรื่อง หรือว่าต้องเป็นความสุขในทุกๆเรื่อง หากว่าเราไม่ฝึกที่เราจะมีความสุข เราก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้น ถามตัวเองว่าเราพอใจในความทุกข์นี้แล้วหรือยัง ถ้าพอใจไม่ต้องฝึกค่ะ แต่ถ้าไม่พอใจวันนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา หากเราอยากได้รับสิ่งนั้นมา เราจะต้องฝึกตัวเองให้อยู่ใกล้สิ่งนั้น หรือเป็นสิ่งนั้น หรือได้รับสิ่งนั้นให้ได้ด้วยตัวเราเอง หากวันนี้เราอยากมีความสุขแต่เราไม่ฝึกที่จะมีความสุขเลย ไม่มีทางที่ความสุขจะลอยเข้ามาหาเรา ทุกเรื่องในชีวิตนะทุกคน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เราต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะลงมือทำอยู่แล้ว หากวันนี้เรายังไม่ได้ทำแล้วผลลัพธ์มันไม่เกิด แล้วถอดใจไปก่อน นี่คือเรากำลังพลาดโอกาสดีๆในชีวิตของเราไปนะคะ แต่การทำของเรามันต้องเป็นการทำที่ต่อเนื่องค่ะ ไม่ใช่ทำวันเดียว สองวัน สามวัน แล้วหยุดทำไป วันนี้การลงมือทำของเรานะคะ จะเมื่อไรไม่รู้ แต่ที่รู้คุณต้องทำจนกว่าคุณจะได้ เป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรค หรือว่าเจอเรื่องราวที่ทำให้เราทุกข์ใจทุกวัน ทำให้เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต วันนี้เราต้องฝึกที่จะมีความสุขค่ะ เอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ ออกมาไม่ได้ ร่างกายออกมาไม่ได้ ก็ออกมาทางสภาวะความคิดค่ะ อย่าไปคิดถึงเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจค่ะ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่ทำให้เรามีความสุขค่ะ ครูกุ้งเจ้าหญิงแห่งความสุขขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ